เนี่ยเธอเข้าพิธีวิวาห์แต่งงานกันทันที แล้ววันนั้นพ่อจะยกเธอให้เป็นองค์ราชกษัตริย์ ล้อมไปด้วยแม่นางเพลินนภาคนนี้ จะยกให้เป็นราชินี แห่งพันพีหลวงแห่งนครนี้ทันทีลูก ขอพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ ท่านกระหม่อม ไอ้กระหม่อมเดินทางวันไหนวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ พระเจ้าค่ะกระหม่อมจะตามเสด็จพ่อเพื่อไปสืบหา สำนักวัดของอาจารย์ กระหม่อมจะได้ศึกษาวิชา และกระหม่อมจะกลับมาแต่งงาน กระหม่อมกวากเพลินนภาด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเอาเถอะ ในระหว่างที่เธอไม่อยู่พ่อจะดูแล ให้ดีอย่างที่สุด โอ้อะไรโจ อะไรโจผู้เรา มึงเจอกูดีกว่าบ้าดิ แม่ไปกับลูก แม่ไปกับพ่อแม่ไปกับลูกตา ไม่รู้แม่ไปกับลูกตานะ ก็อยากว่าแม่ตากับลูกเก้ยเอา มาปิดตั้งเพศแล้วแหละ มึงเจอกูนะกูฟังทำเม่งทำเม่ง วางเป็นเลยโจ้เจอกูนะ เอาเถอะลูก วันนี้ถึงเวลาแล้วยังที่เธอจะเดินทางไป ถึงเวลาแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ กระหม่อมทูลลากระหม่อมกวากคว้าหญิงมราพรด้วยนะพระเจ้าค่ะเพราะยังไงเธอก็ เพราะยังไงแล้ว เพลินนภาจะต้องมาเป็นคู่ชีวิตของหม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเด็จพ่ออย่าให้ยุงไต่ใดตอมเธออย่างเด็ดขาดเอาเธอพ่อให้คำมั่นสัญญากับเธอว่าพ่อจะดูแลเธออย่างดีที่สุดยุงไม่ไต่ใดไม่ตอม พระเจ้าค่ะอันกระหม่อมทูลลามาพี่ไข่พี่แก้วพี่ทอง จน มีรับลมคมในไหม ไม่มีมีรับลมคมในอะไรที่ไหนเรา ฉันไม่มีแน่นอน ไปเถอะ แล้วเราจะให้เงินเดือนพิจารณาให้เงินเดือนผู้ติดตาม เราจะแต่งตั้งให้เธอทั้งสามคนเป็นองครักษ์พิทักษ์ เจ้าฟ้าชายวีรพลลูกชายของเราเดือนละ 6,000 บาทต่อหนึ่งคนพอใจไหมนายแก้ว ลุยนะพระเจ้าค่ะ ผมก็จะเลื่อนแรงก็ใจไม่หมด ตัวเปื่อนยืม ไอ้ก็นี่หยัดแม่ปาดปิงมึง ปาดปิงมึงผู้เราคนจะยืมก็กู พอใจไหมนายแก้ว 6,000 ลุยแล้วครับผมยาก็ไม่ สูบ เหล้าก็ไม่กิน ลุยแล้ว นายทองพอใจไหมคือว่าผมว่าน้อยไปสักนิดกับ 6,000 แต่ว่าเศรษฐกิจปัจจุบันมันน้อยไปสักนิดเดือน 6,000 แล้วนายทองจะเอาเท่าไหร่พอได้ครึ่งเดือน 3,000 เป็นนั้นว่าตกลงเฮ้ยว่าแล้วไอ้โดนจะก้อนี่ ก้อเดือนก่อนถ้าโดนจะก้อก็ให้นี่มึงจะกูแต่ มันไม่ทำโดนี่ว่า เดือนหนึ่งอย่างกี่ครึ่ง เดือนละ 6,000 มันไม่เท่าก็ครึ่งเดือนคน 3,000 มันไม่เท่ากันเนอะไม่รู้เท่ากันเดือน 6,000 เดือนนึงอันนี้ครึ่งเดือนนี่กูรับ 3,000 ไอ้มันเตี้ยงโลนักหน้า นายไข่คิดตรงกันจะทำอะไร คือถ้าสมมติว่าผมมาเบอร์ต่อ10 เดือนได้ไหมไปต้องการกัน เอาได้10 เดือนนี้ได้เท่าไหร่ 60,000 60,000 บายบายอยู่แล้วป้าแก้วคือผมจะกลับมาเบิกเงินเดือน60,000เหมือนกันพระเจ้าค่ะ ได้ไม่มีปัญหา ผมจะแบ่งเบี้ยวเป็นสามส่วนส่วนละ 20,000 นายแก้วจะทำอะไร คือเบิ้ลที่เบิ้ลช่องเบิ้ลเด็ก กระหม่อมจะเจอไม้มาทำขอเกยพระเจ้าค่ะ โอ้คิดจะเลี้ยงไก่อย่างนั้นเหรอพระเจ้าค่ะ แล้ว20,000ที่สอง20,000ที่สองครับพระพุทธเจ้าจะซื้อลูกไก่มาพระเจ้าค่ะ เขาจะซื้อลูกไก่มา 20,000พระเจ้าค่ะแล้วจึง20,000ที่สามครับพระพุทธเจ้า จะซื้ออาหารไก่มาพระเจ้าค่ะ แล้ว6 เดือนมึงอย่ากูจะพอไก่กูออก แล้วเพื่อนได้อยากกูแก้ว ว้า ผมจีรวย ปฏิแล้วก็ผมมาเบิกที่10 เดือนกันวะ เอานายทองคิดจะเบิก ทีละ10 เดือนจะเบิก 60,000ด้วยเหรอพระเจ้าค่ะ แล้วนายทองวางแผนว่าจะเอาเงิน 60,000ไปทำอะไร คือผมจะ เปิดธุรกิจร้านคาราโอเกะพระเจ้าค่ะ ผมจะแบ่งเบี้ยวเป็นสามส่วนกันส่วนที่หนึ่งผมจะเปิดผมจะสร้างร้านคาราโอเกะ 20,000ถึงหลังจากนั้นจะซื้อเครื่องเสียงที่ดังที่สุดสัก 20,000และจึงจะเร็วครับพระพุทธเจ้า20,000สุดท้ายครับพระพุทธเจ้าจะซื้อเหล้าซื้อเบียร์ มาให้หมดพระเจ้าก็ 20,000แล้วที่ดินข้างในทองอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่แก่กับร้านไก่แก้วพระเจ้าค่ะ แม่มันยัดมัน คิดกับพอกับความคิดที่มึงเบียดเบียนกูถูกเรื่องไอ้ทองนี่ถ้าสมมติว่าพอว่ากูเปิดพอว่ากูเรียกโลกไก่แล้วถึงมึงเปิดเพลงดังโลกไก่กูตกใจโลกไก่กูตายเดี๋ยวไก่รับผิดชอบฮะกูไม่ยอมครับวันนี้ แล้วมึงไม่ยอมกับเรื่องร้านไก่เมืองไอ้นี่ร้านกระเหล่าไก่กู ไอ้ยะ ที่ไอ้มันตกเบอร์ก็ตัดต่อตั้งลงจีนเนอะ เบี้ยมันจะได้ที่เจ้าก็ตายแล้วรอบก็ตายแล้ว ไหนอะ ไหนลูกไก่สักตัวนะ ทำไมได้ที่อันนี้ แต่ทุกแน่กระดาษกระดาษเองมึงก็กูไม่ได้ที่อยู่ ไป ฉันไปปฏิบัติหน้าที่ติดตามลูกชายของเราไป พระเจ้าค่ะ บ้านบังคมลา ตูลา เพื่อนภาเพคะเด็กพ่อ เธอไม่สมควรที่จะเรียกฉันว่าพ่อ เพราะฉันตั้งใจไว้แต่แรกแล้ว ว่าจะยังไงแล้วเธอก็จะ เป็นลูกสะใภ้ฉันไม่ได้เพราะฉันไปมั่นหมายกับหนูแสงโฉมเอาไว้ เจ้าชายว่าเจ้าฟ้าชายวีรพลจะต้องแต่งงาน จะต้องเข้าพิธีวิวาห์กับแสงโฉมคนเดียวเท่านั้น และพระสภาเนี่ยเพคะเอาเถอะ ถ้าเธอต้องการอยากจะมีผัวจริงฉันจะจัดให้ให้เธอมีผัว ให้แต่ละเธอมีผัวอยู่ในเมืองนี้ เธอจำไว้เธอมาทางนี้มา คอยไปจำนำนะดาราสาว ป่าดวงดาวไปยังห้องช่องจะแน่ ยาที่นั้นก็มาถึงที่ปรางพระ คอยเรียกอ่ะ สมใจอยู่ใกล้ได้ ไอ้สมชาย ไอ้สมชาย ไอ้สมชายไอ้สมชาย มึงอยู่ไหม อยู่ไหมเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมึงดูมึงคอยไอ้คิวมึงดูแล้วถ้ามึงดูคิว เฮ้ยมึงได้สองนิ้วเลยเฮ้ย
ครับถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เอาดีแล้ว ตอนนี้ฉันแกอยากมีเมียไหมล่ะ ก็มันไม่อยากมีแต่แกต้องมี แกต้องมีเมีย แกจึงจะเป็นเพื่อนของ ไอ้วีรพลได้
มึงนึก
นี่ฉันเอาเมียมาส่งให้แกแล้ว แกชอบมันจะแล้วผู้หญิงคนนี้ เธอเพลินนภาแกชอบใช่ไหมแล้ว ต้องมันไม่ต้องการเจ้าค่ะไม่ได้ ต่อไปนี้เธอจำเอาไว้ถ้าเธอไม่ทำให้ เพลินนภามีท้องถึง6 เดือน เธอห้ามออกจากห้องไปไหน ฉันจะปิดประตูและกดใส่กุญแจไว้ แล้วกุญแจดอกนี้ฉันจะทิ้ง เธอออกมาจากห้องได้ พร้อมกับพระนภา เมื่อพระนภาเธอมีท้องได้6 เดือนแล้ว เธอจำเอาไว้ โถ่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอาเถอะนะ <laughs> เดี๋ยวเธอก็รู้ เธออยู่ในนี้ทั้งสองคนจะปิดประตูใส่กุญแจ พระนภา ทำไมเราต้องอยู่อย่างนี้
ไอ้เหี้ยมันใช้ AK ว่ะเอ้ยเลือดออก
พี่สมชาย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
พระนภาบอกตรงๆว่า
มันเลยออกไอ้เหี้ย
ก็ต้องการให้ พระนภาออกไปจากชีวิตของเจ้าฟ้าชายวีรพล เอาเถอะ ยังไงก็แล้วแต่เราจะต้อง รับชะตากรรมอยู่ในห้องนี้ ฉันว่าปล่อยไว้เวลามันเป็นไปเถอะนะเถอะนะคะ พี่สมชาย พี่สมใจ อย่าไปคุยอะไรอีกเลยนะเพคะไม่ ปล่อย ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ฉันจะขัง ฉันให้เพื่อนรักของเราไว้เพื่อนมันแตกร้าง
คนเดียวสิ
ระหว่างความรักไม่ได้แต่จำเอาไว้ ไอ้วีรพลกลับมา
แม่งไม่ได้หรอ
ฉันอยู่กับเธอ
เอาดีๆ
มันต้องฆ่าฉันตายแน่ มันทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องกลายเป็นเพื่อนรักบนทางรักอย่างแน่นอน จำเอาไว้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้น เรานอนกันอยู่เนี้ยเธอนอนบนเตียง ฉันจะนอนข้างล่าง แล้ว พี่เราเอาเถอะนะทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อจะได้ลงเนื้อหัวต้องการให้เราเป็นแบบนี้ ฉันก็จะเป็นให้ดู มา คืนนี้พักผ่อน พอนาต้องจำพระนภาดาราสาว น่าต้องจัดพระนภาดาราสาว ตอนนี้เจ้าและทุกครั้งในวังหลวง และกุกนายต้องใจ ไม่ไปไหน แต่ตั้งต้องทุกครั้งอยู่ใน ในห้อง ว่าสักเดียวใจ มีระพลก็ถึงมา และต้องใจแต่แผนการของท่านพ่อ ต้องใจ แบบต้องใจแต่เป็นการของท่านพ่อ นักหน้านอคิดว่าเราเป็นใจ ไรเดียงซะ เสด็จพ่อนะเสด็จพ่อ ไอ้สัตว์ไอ้ชายก็เหมือนกัน มึงก็ยอมตกลงปลงใจที่จะมาเป็นชู้กับเมียข้า อย่างนี้ชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิต ก็จะไม่ยอมให้มึงยังมาหยามหน้าฉันเด็ดขาด ฉันจะไปแอบดูก่อน เอ๊ะ มันแปลก เพื่อนนภานอนบนเตียง แต่ให้ชายเกือกนอนอยู่ข้างล่าง สถานที่ที่นอนก็ไม่ได้ยับยุยีนี่หว่า หรือว่าสองคนนี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ตามที่เราคิด นะ ไขกุญแจเข้าไปห้องดีกว่าเข้าไปดู
เอฟน่าจะกลับก่อน
ทำไม
เดี๋ยว พาวิทย์ไปนอนแล้ว
อ้าว
ฝากพี่ฟุกเก็บไว้นะ
ไอ้ชาย
กลับไหน
ไอ้นี่ไปไอ้อาที่รีสอร์ทเตรียม
เอ้า
อ๋อ หมูก็ไปนอนนู่นเลยไปเนี่ย
เพลินนภา
ไปแล้ว นอนตรงนี้นอนไม่ได้
ไอ้ชายมึงไม่เคยได้แตะต้องเมียกูเลยนี่
เอ๊ะนี่ถ่ายจนจบเลยปะเนี่ย
ไม่รู้ค่อยไปถามพ่อกัน
โอ้ ดีแล้ว
ไอ้พวกเก็บไว้ในกระเป๋าไว้ในห้องพ่อก็ได้
กูจะพาตั้งมึงหลับ ไปนอนอยู่กับในห้องของควาหญิงวราพรน้องสาวของกู
ฝาตูดเลนกับหน้ากล้องก็อยู่ในกระเป๋า
ไอ้ชายเอ้ย6 เดือนแล้วเราเจอกันเพื่อนมา
ถ่ายได้อีกเป็นชั่วโมง
ไม่รู้ไป
เดี๋ยวคนก็มา
เราไอ้ชายมึงจำเอาไว้ว่า
มาไป
6 เดือนที่เราจะออกจากห้องได้ น้องสาวกูต้องทั้งท้อง
คนเริ่มออกจากห้องกันหมดแล้ว
แล้วพระนภาก็ต้องทั้งท้อง
แตกกันหมดแล้ว
<laughs>
อ๋อมีไฮโลด้วย
เงินก็มานอนบนเตียงเคียงชายชาย แล้วขึ้นมานอนบนเตียงเคียงกายเจ้า
เนี่ย งงกับระบบ อันนี้มัน5 ดาวใช่ไหม จะขึ้น6 ดาวใช่ป่ะ
กอดเจ้าเจ้าไว้ไม่ไปไหน
อ๋อไอ้เฮียนี่4 ดาวนี่หว่า
พวกเรื่องกว่าเวลาจังผ่านไป จนจำไว้จะมีทอง น้องดารา พอสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งเล็กในท้อง แล้วต้องออกมามองดูโลก
อ่ะแล้วไม่เป่าเค้กก่อนเหรอ
และสักวันหนึ่งเด็กในท้องต้องออกมามองดูโลก ความเศร้าโศก และเสียใจ ก็เลยนะ แล้วต้องดังคำเจตนา ที่บดาให้เธอเป็น จันนี้ไป
ตบสักทีเนี่ยมันตึง
เออ
เสื้อคุ้นๆทั้งนั้นเลย
ชวนยิ่งกับเจ้า
เสื้อคุ้นๆเหรอ
ชวนยิ่งกับเจ้าใจเจ้า อยู่ในห้อง
ถ้าพี่ฟุกตัวเท่าไอ้ปุ้ยบอลนี่ใส่หมด
แม่เนื้อต้องแต่ทั้งทองโดยมิต้องสงสัย6
โคตรไวใช่ไหม
เดือนเจ้าน้อยแม่คอยใจ จะออกไปจากห้อง แล้วก็มารและของบิดา
4 ทุ่มเป่าเค้กนะ4 ทุ่ม
พอรู้ไปถึงแต่เจ้าฟ้า
พรุ่งนี้ลูกกลับกี่โมงอ่ะ
สาย
ฮะ กลับเย็นเหรอ งั้นบายๆนะไม่ตั้น จะไปกรุงเทพด้วย ไปจากกัน
อ๋อไอ้เก่งนี่เหรอ
นะนั่นที่มากับผู้ใหญ่อย่างนี้
และรู้ไปถึงเจ้าเมืองเป็นเรื่องใหญ่
แต่ผู้ใหญ่รักแกอยากให้ไปกับลูกลุงลูกก็มีลุงยงมีแต่ผู้ใหญ่รักแกอยากไปกับลูก
คิดว่าเป็น
แกอยากให้ไปกับลูก
พอรู้ทำให้กูเจ็บใจเป็นนักหนา
เป้าหมายอ่ะ เข้าใจว่าพ่อกับตั้งเรียนกับหมาย
เจ็บใจจริงๆเฮ้ยฉันอุตส่าห์วางแผน
ก็เดี๋ยวบ่ายๆก็ได้นะ บ่ายแล้ว
ให้มันไปสืบหา
ก็มีน้องเอฟมีน้องเอ็มเนี่ย
สำนัก
เอ็ม
วัดฤาษีเพื่อ
อ๋อ
จะใช้วิชา
ไม่รู้มัน
ไปได้ปะ
เพื่อจะได้ศึกษาวิชามา
ไปได้ไปได้
เออ
แต่มันกลับมา
ไปได้นะ ตั้นนั่งหน้าไปได้เลยนะ
เฮ้ย
โอเค
เหมือนหนามจิ้งใจหัวใจเราจริงๆ
ได้ปะ
เดี๋ยวพ่อไปที่ห้องก่อน
เพื่อ สมใจได้ไหม ฮะ สมใจแล้วใช่ไหม โลกมี ทองแล้ว ตอนนี้โลกไปกระทอง โลกอิงกระทอง สมใจผมมาแล้วใช่ไหม ฮะ สมใจผมมาแล้วใช่ไหม ไอ้แก ว่าอย่าแม่มเยอะไอ้แกเลยลูกกู
ดูที่ดิมึงดูที่ดิ
นี่คนเราโยบานเมียแล้วเป็นแบบนี้ คนใจถ้าโยบานเมียอะไรอยากแม่มใหญ่ไม่ขึ้น
นั่นไงมันเทินยังไงเอ้ยเฮ้ย
ไปเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปเลย
เพราะอะไรวะ
เราเลิกกัน
แล้วพี่ไฟนั้น ทำไมวะ
แม่มอย่าเล่นอย่าเล่นเล่นดิไม่เล่นเล่นฉันเล่นเรื่องจริง วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะเยอะเหลือกัน ต่อเจ้าพบกันที่อำเภอ
ของไอพี่ ของพี่เถอะ
พบ ไปใช้ลองอำเภอ
ของพี่เถอะ
กรุณาเซ็นใบหย่าให้ฉันด้วย
แม่กูให้เจอ
แม่มึงอย่ามาโย่ดิ ใช่คน
พูดดีกว่า
อย่าจะเล่นเปลกๆดิ ไม่เอา
เลยเว้ย
นี่เส้นใบยงใบยายเลยหรือ ทำไมเราช่วยเอาเคยคนจะฉันเหนียวฉันเอาเสียเสียงลง
มาเชือกอ่ะ
เออ
มาใส่เทอร์โบ
ฉันไม่เอากับคนจนๆนะ ฉันเอากับคนใจตึง ฉันเอากับคนใจกว้าง เออ มึงอย่ามาย่อที่แม่มันอ่ะ ใช่
โอเค
ไม่ใช่
มันไม่ออก
เพราะฉันชอบแล้วไอ้เด็กมันได้กัน ฉันชอบแล้วไอ้ลูกมีผัว ฉันชอบแล้วไอ้ลูกมีเมีย แล้วฉันก็เอาพวกอื่นให้เลย เดี๋ยวแม่มัน อย่ามาย่อที่ เดี๋ยวเราตกลงกันคนที่มันเล่นได้กันไม่ต้องเล่นออกไป ออกไปเลย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันจะตั้งเจียดยังให้เป็นราชาเมืองนี้ เอาโลกเอา ช่วย ป้าม่อม ที่ป้ายลายเคยมาแต่ ไปเลยฉันปิดตัวห้องแล้ว เฮ้ยไหนแม่มันดิเฮ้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  ยกขึ้นก่อนดิแม่มันเปิดตู้เดียวดิ เปิดตู้เดียวที่กูลืมมุกยา เอ้ยว่ายาบายอที่กูลืมมุกยาไว้ว่าเสียง เอาไปมุกยาเอาไปฮะ โอ้จัดไม่จ้างปันตั้งเงิน มากับรูปเรา เฮ้ย แล้วในก๋วยเจ๊ก เอาไปก๋วยเจ๊ก
ตังค์ไม่พอว่า
แม่เอ้ยก๋วยเจ๊กดอกไง ดูเลยย่นมาตั้งมือเก้อ โอ้บ้าเจ้าเลยแม่มัน ใช่เรื่องมาย่อดิ ฉันไม่ได้บาย่อฉันแรงจริงฉันพูดจริงฉันทำจริงฉันไม่ได้บาย่อ ดูเลยแต่ขึ้นเจ้าอีกเรื่องโตเลย บาย่อเลยจริง ก็มีวิธีฆ่าเมียมั้งไหม ฆ่าจะ ว่าป้ามอมไป ฆ่าแกเลย
ผมว่ามันว่านะคน
เอา ว่าเพื่อ มึงพอรู้วิธีฆ่าเมียไหมไป มึงช่วยแหน่กูที ที่ฆ่าใคร อ่ะ ว่ามึงจะรู้แล้วว่าคุยฆ่าใครแต่ว่ากูทำว่าวิธีฆ่าเมียวิธีฆ่าเมียแม่ที่ร่างไหนเดียว
แล้วถ้าโบล่ะ
ทำเพื่อ จนหน้าเบียร์ให้มันใจวันหนึ่งสัก3 ล้าน
ทำไมวะมึงติดแม่มึงใช่ไหม มึงติดใช่ไหม บอกมาดิ ทำไมวะวันนั้นเด้อมึงแบบไม่ได้กูถ้าแม่มึงไปทำงานที่อื่นมึงอยู่คนเดียวมึงร้อง เพราะอะไรวะ
เดี๋ยวเราย้อย Happy Birthday ให้ขอก้อนเรื่องธุรกิจเราก็มาเล่นกัน
อยู่คนเดียวด้วย
ใช่
กลัวใช่ไหม ตอนคือยิ่งตอนกูเลิก
อ๋อพร้อมแล้วไหมครับพี่เป่าเค้กพร้อมแล้วไหมครับ ทีนี้ผมมีขึ้น Happy Birthday เลย พร้อมแล้วไหมพร้อมแล้วบอกกันนะครับ
เดี๋ยวกูเตะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เพลงจบแล้ว เค้กยังไม่ได้จุดเลย
นี่เที่ยงคืนเหรอวะ ยัง นี่กี่ทุ่มได้ 4 ทุ่ม สามทุ่ม2 นาที โอ้โหโอ้โห แม่ดาวต้องแน่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ก็ให้น้องสศิธรนะครับจงมีอายุมั่นควันยืนจุมเจิญจิต มีผิวพองโสภิตสำเร็จพ้น มีสุขสำราญบันดาลดล ปาลาลนข่าวนาสถาพรก็ให้น้องมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลชั่วนานเธอ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.